ทำดีๆนะ ทำดีๆนะ
ค่ะคุณพี่
มามามาแกมา
ด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วย
สวัสดีค่ะคุณพี่วันนี้
สวัสดีค่ะ
ที่บริษัทบักม่วงสุกค่ะมาแนะนำเสื้อผ้าค่ะเสื้อสวยมากเลยนะคะเหมาะกับพี่เลยค่ะ
ใช่ นี่แต่ สวย แกรีวิวเข้าไปเลย อุ้ยเขาขายอะไรกันนะน้องมาค่ะพี่มา
สวยค่ะ ขายอะไรสวยมากสวยค่ะนี่ดู
อะไรกันเนี่ยดูสักหน่อยดีกว่าอุ้ย อะไรนี่สวยมากเลยค่ะ
เหมาะกับคุณพี่ค่ะนี่เหมาะกับคุณพี่ค่ะ
ไม่อ่ะมันเหี่ยวเกินไปอ่ะ
ไปลองดูนะคะ สวยไม่แพง
ต้นไม้ต่อดีกว่าไม่สนใจแล้ว
ไม่เหี่ยวนะคะ
พี่มาฟังก่อนอย่าเพิ่งรถ
พี่คะ พี่ คะพี่หุ่นสวยมากเลยนะคะลองใส่
โอ้ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอากี่ตัวไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องเพิ่มความสวยก่อนนะคะต้นไม้ไม่สนใจหรอก
ใครได้รับเชิญคุณเข้ามาคะ
นี่อย่าแจ้งความเลยนะบุกบ้านคนอื่นเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต
ใครได้อะ เข้ามาก่อนแรกก็ต้อง
นี่ พี่โทรหาตำรวจเลย
พี่ เงียบก่อนค่ะพี่คะฟังก่อนค่ะอย่าเพิ่งกล่าวหาค่ะ
ค่ะค่ะ คือ
ดูค่ะมันสวยมันเหมาะกับพี่
บริษัทบักม่วงเหลืองเอ้ย
บักม่วงสุกค่ะคือ
โทรหา 191ก่อนนะคะ
มันสวยพี่คะหยุดก่อนค่ะพี่คะ
ค่ะ วันนี้เขามีโปรค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ค่ะจากตัวละแสน
อุ้ยมันสวยพี่
พอแล้ว
ต้นไม้จะ
เขาลดมา
มารดน้ำ
50,000 เอง
ซื้อเถอะ
ใช่
ฉันไม่ซื้อหรอกค่ะเพราะว่ามัน
ซื้อไหมคะสวยนะเหมาะกับพี่เลยนะคะ
ไม่ซื้อค่ะ
แพงเกินไปอ่ะ
มันแพงเกินไปค่ะ ไม่มันถูกเกินไปค่ะชอบเสื้อผ้าแพงๆค่ะ บ้านนี้รวยค่ะซื้อแต่ของแพงๆค่ะมันถูกเกินไปค่ะ
ได้ค่ะ หนูแนะนำตัวนี้พี่ตัวละล้านเอง
โอ๊ยมันถูกเกินไปค่ะ
แพงก็ว่าแพง
วางไว้ก่อนดีกว่า
ไม่แพงก็ว่าไม่แพง เอาตัวนี้ ตัวนี้พี่แพงสุดแล้ว10 ล้าน
โอ้ยมันเล็กเกินไปพี่น้องพี่ใส่ไม่ได้หรอก
พี่ ร้านเรามีไซส์ นี่ค่ะคละสีมาให้อย่างดีพี่สีขาว
ใช่
นี่ค่ะ
อันนี้ก็สวยมันเล็กเกินไปค่ะน้องพี่ใส่ไม่ได้ค่ะดูหุ่นพี่ค่ะพี่ต้องใส่ไซส์
สวยสำหรับ
XL เท่านั้นเข้าบ้านดีกว่าไม่อยากคุยแล้ว
นี่แกทำยังไงดีกับมัน
เอาอย่างนี้ไหมแก
เรื่องมาก
เราบอกว่าฟรีแล้วทีนี้อ่ะเราก็จะแบบติดป้ายไว้ว่าจับแล้วเนี่ยต้องซื้อ ถ้าไม่ซื้อจะฟ้องศาลด้วยแก
โอเคงั้นเริ่มแผนได้
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
พี่คะพี่คะออกมาก่อน
เอามาก่อนค่ะ
อะไรคะ พี่ฟังหนูก่อน ตัวนี้ให้ฟรีค่ะ ให้ฟรีหมดเลยค่ะ
ให้ฟรีเลยพี่เชิญเข้าบ้านก่อนค่ะ ว่าไงคะ
โห
โอ้บ้านพี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ
บ้านพี่เนี่ยก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อยู่แล้วค่ะ
เหมือนห้างหนูเลยค่ะ
หนูเลยค่ะ
เอออันนี้เราให้ฟรีนะคะพี่
ใช่ค่ะให้ฟรีหมดเลยค่ะพี่อยากได้ตัวไหนพี่ก็เลือกมาเลยค่ะ
พี่เกียรติถืออะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาไปค่ะ
นี่ค่ะ
ไม่ค่ะ
นี่ก็ได้แล้วค่ะพี่ นี่พี่หนูว่าเขาเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าดูสิจากเสื้อหลักล้านอ่ะเขาจะให้เราฟรีได้ยังไงเขาก็ขาดทุนสิว่าไหม
ถ้างั้นเขาจะไปแจ้งตำรวจมาจับเรา แล้วเขาก็จะมายึดบ้านเราหรือว่าจะมา
สมมุตินะ พี่หยุดก่อนพี่หยุดก่อน
เอาเงินเรานะ
สมมุตินะสมมุติ
งั้นพี่ลองจับดูก็ได้ค่ะ
พี่จับ
เนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ
ถือก็ได้ค่ะ จับเลยค่ะมันแบบสวยมากเลย
พี่คะ บริษัทเราบอกว่า ถ้าจับไปแล้วนะคะ ไม่ซื้อ จะเรียกตำรวจมาจับค่ะ
ซื้อ พี่ซื้อตัวหรอ
พี่จับตัวนี้จับไว้10 ล้าน
ตัวนี้ฉันไม่ได้จับนะพวกแกเป็นคนบังคับให้พวกฉันจับเอง
11ล้านพี่
ฉันทำแบบนี้จ้ะ
ได้ค่ะ อยากได้แบบนี้ใช่ไหม
โอ้ยซื้อตัวละ100ได้ไหมอ่ะมีตัวละ100ไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะโตละร้อยมีแต่ตัวละร้อยค่ะ
แต่ตัวละร้อยไม่มีค่ะตัวละร้อยอีหยังวะ
กูไม่เข้าใจมึง
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ว่าไงคะ
พอดี คือแบบ พวกมันจับแล้วนะพี่ แต่พวกมันไม่เอาอะทำไงดี
อ๋อ อย่างนั้นก็ต้องฟ้องศาลล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เห็นไหมคุณฟังเลยค่ะ
ฟ้องเลยแก
คุณคะ ถ้าคุณจับเสื้อพวกเราแล้วคุณไม่
เขาไม่ยอมรับ
ยอมซื้อเนี่ย เราจับขึ้นฟ้องศาลเลยนะคะ
เอาก็พวกพนักงานที่บริษัทคน บังคับให้พวกฉันจับเองนี่
เอาไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้บังคับนะคะ อยากจะบอกให้
มา
พวกคุณอยากจับเองนะคะ
เอามาค่ะเอามาหมดเลยค่ะ
ค่ะพี่ค่ะ มึงจ่ายนะพี่หนูไม่จ่ายมึงจ่าย
มาสแกนค่ะสแกน
เอาไป ทั้งหมด 30 ล้านค่ะ
พี่จ่ายนะคะน้องไม่จ่ายน้องไม่มีตังค์
เลยค่ะ
โทรศัพท์น้องพังแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่มีตังค์ในบัญชีเลย
เอาไปเผาทิ้งดีกว่า
เสื้อที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หลอกควายสบายดีจัง หลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
อะไรนะเมื่อกี้มันพูดอะไรนะคำว่าควายอ่ะ
อ๋อพอดี
พวกฉันเห็น
เห็นควาย
ควายค่ะ
น่ารักมาก
ไหนคะควาย
เดินมาค่ะ
ไหนคะควายบ้านฉันไม่มีควายนะคะ
เดินไปแล้วค่ะ
อ๋อ มันไปแล้วค่ะเมื่อกี้ป้าแกขอบคุณ
มันเดินไปแล้ว
ไม่มีขี้ควายเลยนะคะ
ค่ะ อะไรพี่เมื่อกี้พี่ได้จ่ายตังจริงไหมอ่ะ
พี่ไม่ได้จ่ายหรอก
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะพอดีสลิปตังไม่เข้าเลยค่ะ
พี่โอนตังของแท้เลยนะคะ นี่ค่ะดูได้เลยค่ะ
ไม่ได้เป็นชื่อเรานะเนี่ย
ว้ายก็ฉันหลอกพวกแกไงสิ
ไม่เอา อะไรเนี่ยทำแบบนี้อีกนะฉันฟ้องศาลแน่
หลอกควายสบายใจจัง
บอกกี่ครั้งก็
หลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
ไปเข้าบ้านพี่
ดูละครซิทคอมซีรีส์ผ่านทางเว็บไซต์ PON สตูดิโอ ที่นี่ที่เดียว